อยากสร้างเนื้อสร้างตัวให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์กว่านี้ต้องทำอย่างไรดีคะ ใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นอย่าง อืม เขาเรียกว่าเริ่มต้นอย่างมั่นคงแข็งแรงและประสบความสำเร็จในที่สุด แต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเนาะ ใจเย็นๆนะ แล้วก็ สำหรับใครที่เหนื่อยอยากจะเกษียณแล้วอะค่ะ อ่า แต่ว่ามันเกษียณไม่ได้ มันเลิกไม่ได้ เพราะว่ามันมีบริวารที่จะต้องดูแลอยู่เนาะ ไพ่แนะนำ ครูไพ่ท่านแนะนำว่าให้ พักผ่อนก่อน พักผ่อนรีแลกซ์เพื่อชาร์จพลังงานตัวเองเนาะ แล้วก็กลับมา บริหารจัดการหน้าที่การงานอีกครั้งหนึ่งด้วยกำลังใจที่เต็มที่ จริงๆการพักผ่อนที่ครูไพ่แนะนำนะ จะเป็นในส่วนของการสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรมซะมากกว่านะคะ หรือว่า อ่า เป็นการไปแบบรีชาร์จชีวิตตัวเองเลย นอนหลับ เปิดแอร์นอนสบายๆ ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ไป อ่า ท่องเที่ยวธรรมชาติ ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ไปท่องเที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ จะช่วยรีชาร์จได้ดีมากๆเลยนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะว่าอยากมั่นคงในชีวิตมากขึ้นเนี่ย นอกจาก การพักผ่อนรีแลกซ์ เพื่อที่จะชาร์จพลังตัวเองตรงนี้แล้วว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง อืม ขึ้นเป็นไพ่หนุมานเนาะ แล้วก็ พญายมราช แล้วก็พระโคนนทิ เข้าใจเลยว่าที่หยุดไม่ได้ เพราะว่าเราทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักอะนะคะ ก็ยังคงจะต้อง ทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวอยู่ แต่คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ ครูไพ่ท่านแนะนำว่าถ้าอยากมั่นคงกว่านี้ เอ่อ เรื่องการหาเงินอะไม่ห่วงอยู่แล้ว ห่วงแต่ว่าการบริหารจัดการเงินที่ได้มาค่ะ ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะว่าทำยังไงถึงจะงอกเงย ไม่งั้นอะคือมีเยอะก็ใช้เยอะอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารคนเนาะ คนในปกครองอะ เราอาจจะใจไม่แข็งพอหรือว่าเราอาจจะไม่มีทักษะในการบริหารคนนะคะ ทำให้สิ้นเปลือง อ่า เงินที่ได้มา กลายเป็นว่ามีคนช่วยใช้ แต่ไม่มีคนช่วยจัดการ ไม่มีคนช่วยเก็บอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าแก้ไขในเรื่องของการบริหารเงินและบริหารคนได้ชีวิตคุณก็จะอุดมสมบูรณ์และมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ